เดี๋ยวลองดูครับว่าแกงเขียวหวานก่อนอื่นเราจะต้องทำกันยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่น้ำพริกแกงเขียวหวานซึ่งเราจะโขลกกันสดๆเลยดีกว่านะครับส่วนของน้ำพริกแกงเขียวหวานเนี่ยจะมีองค์ประกอบค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับก็ลองดูกันว่าเริ่มตั้งแต่ต้นก็คือพริกสีเขียวครับก็มีทั้งพริกสวนและก็พริกชี้ฟ้าสีเขียวนะครับแล้วก็ยังมีพริกขี้หนูสีเขียวเช่นกันนะครับซึ่งพริกขี้หนูเนี่ยจะให้รสชาติที่เผ็ดนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีมะกรูด แล้วก็ยังมีตะไคร้ รากผักชี แล้วก็ข่านะครับซึ่งเราจะมาซอยกันทีหลังนะครับและที่เหลือจากนั้นนะครับก็ยังมี กระเทียมครับ หอมแดง กะปิ เม็ดผักชี แล้วก็เกลือครับผมเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มตำน้ำพริกกันก่อนเลยนะครับก็เหมือนเดิมครับผมเราเริ่มต้นด้วยหอมและกระเทียมนะครับจากการโขลกหอมและกระเทียมให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยๆเติมพริกสีเขียวต่างๆเข้าไปนะครับอาจจะมีสีแดงแจมไปด้วยพริกทั้งหลายก็เข้าไปด้วยกันตำตำตำให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วยเปลือกมะกรูดครับผมจัดการลงเปลือกมะกรูดเข้าไปตำให้ละเอียดเรียบร้อยอีกทีนึงก็ที่เหลือก็เป็นผักที่ให้กลิ่นทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรากผักชีข่าหรือตะไคร้นะครับก็จัดการให้เรียบร้อยเลยตามด้วยกะปิครับแล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยเพื่อที่จะทำให้ความชื้นมันลดน้อยลงนะครับปิดท้ายด้วยลูกผักชีครับลูกผักชีซึ่งเราก็ต้องจัดการเอาไปคั่วกันซะก่อนนะครับก่อนที่จะเอามาตำในครกเพื่อที่จะทำเป็นน้ำพริกนะครับเมื่อตำกันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้น้ำพริกออกมานะครับ หลังจากที่ได้น้ำพริกเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูกันเลยครับว่าแกงเขียวหวานที่จะทำต้องมีองค์ประกอบอะไรอีกบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คือ ตัว น้ำกะทิครับผมซึ่งเราก็จะมาผัดกับพริกแกงซึ่งเราตำเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับสำหรับวันนี้เราจะทำเป็นแกงเขียวหวานไก่เพราะฉะนั้นเราก็จะมีไก่นะครับผมก็จะใช้อกไก่ประมาณสักสองขีดครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะครับ องค์ประกอบอีกอันนึงที่เราจะใส่ตามเข้าไปก็คือ มะเขือครับมะเขือทั้งมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ใบโหระพาครับผมซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในแกงเขียวหวานซึ่งเราจะทำกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าทุกอย่างครบแล้วเราเริ่มต้นด้วยการเคี่ยวตัวกะทิก่อนเลยครับผมเมื่อกะทิเริ่มแตกมันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มใส่น้ำพริกได้เลยครับ เริ่มเคี่ยวพริกแกงเขียวหวานสักครู่นะครับและหลังจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อไก่ตามลงไปครับ เราค่อยๆผัดเนื้อไก่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเนื้อไก่จะสุกนะครับหลังจากเนื้อไก่สุกแล้วเราค่อยใส่ผักต่างๆตามลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นใบโหระพาหรือมะเขือพวงนะครับ เมื่อไก่และก็ผักต่างๆสุกเรียบร้อยดีแล้วนะครับผมก็จะเติมน้ำกะทิลงไปอีกส่วนหนึ่งเพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ เมื่อกลิ่นหอมของพริกแกงนะครับและก็กลิ่นสมุนไพรต่างๆนั้นก็เนื้อไก่เนี่ยเข้าไปในกะทิจนดีเรียบร้อยแล้วนะครับกะทิที่เติมเข้าไปใหม่ผมก็จะเอาเนื้อไก่ออกมาก่อนนะครับแล้วก็จะผัดข้าวต่อไปครับ หลังจากที่ข้าวคลุกกันดีแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ใส่ไก่ที่เหลือตั้งแต่ต้นกลับลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้มีรสชาติเข้าไปในเนื้อข้าวมากขึ้นนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จัดการตักใส่ถ้วยได้เลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตักข้าวใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วได้เวลาจัดจานกันเลยครับเอาจานมาเรียบร้อยแล้วเราก็เอาข้าวมาแล้วเช่นเดิมครับคว่ำถ้วยลงไปนะครับ ไว้ตรงกลางเลย ก็ได้ข้าวผัดแกงเขียวหวานมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาแต่งจานอีกนิดนึงครับเติมผักต่างๆรอบๆครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับข้าวผัดแกงเขียวหวานครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงอย่าลืมนะครับแนะนำกันได้เขียนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สุขภาพดีกันทุกคนลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ